เราจะ เราจะเป็นมืออาชีพ ในธุรกิจ Amway ได้อย่างไร เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนลองลอง ตั้งใจ ผมได้รวบรวมเอาเนื้อหา ต่างๆที่สำคัญเนี่ยเอามาใส่แล้วเตรียมให้เราในวันนี้ นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะคุยกันสามเรื่องของความเป็นมืออาชีพ หนึ่ง แนวคิดชีวิตต้องชัด คนที่มีแนวคิดชีวิตชัด จึงจะเลือกเครื่องมือถูก นะครับ ถ้าเป็นรถก็ขึ้นรถถูกเมื่อเรารู้ว่าเราจะไปไหน สอง ต้องมีแนวคิดธุรกิจ ชัด นั่นหมายความว่าเราต้องทำธุรกิจเป็น นะครับ สาม เราต้องเป็นคนจริง นี่คือสามสิ่งที่ผมถือว่า เป็นมืออาชีพ จากการที่ผมได้วิเคราะห์ แล้วก็ประเมินดูว่าใครก็ตาม ที่มีสามสิ่งนี้เนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จ เริ่มต้นทีละเรื่อง นะครับแนวคิดชีวิตชัด ในธุรกิจนี้เนี่ย ผมว่าการที่เราจะมีแนวคิดชีวิตที่ชัดเจนเนี่ย เราต้องเข้าใจนิยามนี้ก่อน เกษียณเร็ว เกษียณรวย เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะทำงานไปเท่าไหร่ แล้วเราถึงจะเกษียณได้ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะทำงานไปทั้งชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีแนวความคิด ไอ ซี เอ เราเราเน้นว่า สิ่งที่ทุกคนจะต้องเข้าใจก็คือเข้าใจนิยามของคำว่า เกษียณเร็ว เกษียณรวย เพราะมันจะนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีได้ นะครับ เริ่มต้น แนวคิดชัดอะไรบ้าง พวกเราต้องเข้าใจนิยามคำว่าเกษียณก่อน เกษียณจริงๆในความหมายเนี่ยมันคืออะไร นะครับ เพราะหลายๆคนที่ไม่เข้าใจคิดว่าตอนหกสิบเนี่ย เราเกษียณและ เกษียณคือคนที่หมดความสามารถ ไม่สามารถทำงานได้เขาก็เลยให้หยุด นะครับ จริงๆแล้วนิยามคำว่าเกษียณในความหมายที่ผมคิดแล้วก็มองดูว่า นะครับก็คือการที่เรา นะครับมีรายรับ มากกว่ารายจ่าย โดยไม่ต้องทำงาน เมื่อไรก็ตาม ที่คุณมีรายรับมากกว่ารายจ่ายโดยไม่ต้องทำงาน ผมถือว่าคุณสามารถที่จะหยุด ไม่ต้องทำงาน แล้วสามารถเอาเวลาที่เหลือไปใช้ชีวิตได้เลย เพราะฉะนั้นคำว่าเกษียณ จึงเป็นนิยามของคนที่หยุดทำงานแล้วมีรายได้เพียงพอกับการใช้จ่าย เพราะถ้าเราหยุดทำงานแล้วรายจ่ายน้อย ถือว่าเราตกงานเลย ยกตัวอย่าง วันนี้ ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ค่าครองชีพแบบนี้ ภาวะเงินซื้อแบบเงินเฟ้อแบบนี้ หนึ่งครอบครัวพ่อแม่ลูกกับลูกสี่คนที่กำลังอยู่ในวัยเรียน ควรมีรายรับ นะครับไม่ต่ำกว่า สี่ถึงหกหมื่น บาทต่อเดือน ถ้าจะเกษียณต้องไม่ทำงานด้วย สามารถที่จะพอกับรายจ่าย สมมติว่าเรามีรายจ่ายอยู่ประมาณสัก สี่หรือห้าหมื่นบาทต่อเดือน แต่เรามีรับอยู่หกหมื่นบาท อันเนี้ย ผมถือว่าเรามีรายรับมากกว่ารายจ่ายโดยไม่ต้องทำงาน จึงเรียกว่าเกษียณ ถ้าเราทำให้เราสามารถเกษียณได้ ตั้งแต่อายุ สามสิบ เราเรียกว่าเกษียณเร็ว นะครับแล้วถ้าสามสิบมีได้รับมากกว่ารายจ่ายด้วยเกษียณรวยด้วย คนไม่จำเป็นต้องมีเงินสิบล้าน แต่มีเงินรายจ่าย ใช้ไม่หมดในแต่ละเดือน ผมถือว่าเป็นการเกษียณที่มีคุณภาพ นะครับ ทุกคนลองลองตั้งคำถามดูครับ ว่าถ้าเราจะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย นะครับได้ คิดว่าเราจะมีอายุสักเท่าไหร่ถึงจะมีรายรับแบบนี้ได้ นะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับถ้าวันนี้เราอายุ นะครับ เป็นนักศึกษาจบใหม่ ยี่สิบสองปี ถ้าทำโดยมาตรฐานแล้วเราไปเกษียณหกสิบ นั่นหมายว่าเราต้องใช้เวลานะครับ เอายี่สิบสองไปลบหกสิบ นะครับเหลืออีกสามสิบแปดปี นั่นไม่นั่นหมายความว่าเราจะเกษียณตอนอายุหกสิบ เราต้องทำงานไปถึงอีกสามสิบแปดปีแล้วจะเกษียณ แล้วก็ยังตอบไม่ได้ว่าเกษียณแล้วรายรับ เราจะมากกว่ารายจ่ายหรือเปล่า เพราะฉะนั้นให้เรานั่งทบทวนว่า ถ้าเราอยากจะเกษียณเร็วเกษียณรวยเนี่ยลองลองดูสิครับ นะคุณจะใช้เวลาสักเท่าไหร่ นะครับผมเอาตัวเลขประมาณสองห้าแปดศูนย์มาเป็นตัวตั้ง สำหรับคนที่จบใหม่ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณสามสิบกว่าปีเนี่ย นะครับ หรือคุณจะใช้เวลาสิบปียี่สิบปีหรือสามสิบปีก็ได้ นะครับแต่คุณต้องควรรู้ว่าคุณควรจะเกษียณเมื่อไหร่ นะครับอ่ะผมให้ดูนะครับ แนวทางของ นายก นายกอาจจะเป็นคนที่มีความรู้มีเข้าใจในแนวคิดชีวิตชัดอยากจะเกษียณตัวเอง เขาก็จะใช้เวลาทำงาน นะครับ ในระยะเวลาสั้นๆ สมมติว่าจบมายี่สิบสอง ตั้งใจทำสัก สามถึงห้า ปี แล้วหลังจากนั้นเขาก็สามารถเกษียณใช้ชีวิตได้ มีเวลาใช้ชีวิตสามสิบปี ถึงสามสิบห้าปี หรือในขอ ในขออาจจะใช้ชีวิต นะครับในการทำงานยาวๆแล้วก็เหลือเวลาใช้ชีวิตในช่วงท้ายเกษียณสั้น วันนี้เนี่ย เรากำลังเชิญชวนทุกคนในห้องนี้ ตั้งเป้าหมายชีวิตชัด ว่าเราจะตั้งใจทำงานแค่อีกสามปี นับต่อจากนี้เราจะใช้เวลาที่เหลืออยู่เกษียณชีวิตตัวเอง ได้ เพราะในนิยามเขาไม่ได้บอกว่าคุณต้องหกสิบ ไม่มีประสิทธิภาพเราถึงเรียกว่าเกษียณ นั่นหมายความว่าคุณสามารถใช้ชีวิตแล้วเลือกเกษียณได้เองเลย ถ้าคุณอายุสามสิบอีกสามปีคุณก็ตั้งไปเลยครับสามสิบสามคุณจะเกษียณ หรือตอนนี้คุณสี่สิบคุณก็ตั้งไปเลยครับสี่สิบสาม สี่สิบห้าคุณจะเกษียณ อย่างเนี้ยเราเรียกว่าแนวคิด ชีวิตชัด แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆเกษียณเมื่อไหร่นะครับ คุณอาจจะเป็นเหมือนในขอครับ เกษียณหรือตกงานก็ยังตอบไม่ได้ในบั้นปลาย เพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญชวนทุกคนครับ ตั้งเป้าหมายตัวเองก่อนครับ เกษียณเร็ว แล้วก็เกษียณรวยครับ ที่เหลือจะใช้ชีวิตครับ แล้วแน่นอนครับ วันนี้เราก็รู้แล้วว่าถ้าเราจะมีชีวิตที่เกษียณได้เร็ว ผมอยากให้ทุกคนในห้องนี้ลองลองนั่งคิดนะครับ ผมถามก้อยก่อน ก้อยสะดวกตอบไหมครับ
ค่ะ upline
ก้อยคิดว่าก้อยจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายโดยไม่ต้องทำงานตอนอายุเท่าไหร่ถ้าไม่ใช่ Amway
ถ้าไม่ใช่ Amway ก็น่าจะทำงานไปเรื่อยๆเลยอะค่ะ upline จนกว่าจะเกษียณหกสิบ
หกสิบคิดว่าเกษียณได้นะ หรือตกงาน
คิดว่าถ้ายังไม่รู้จัก Amway ค่ะช่วงนั้นก็คงแบบทำงานไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บเงินก้อนหรือว่าวางแผนอะไรสักอย่างเพื่อจะอยู่ให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมหกสิบเกษียณ
ค่ะ
ถ้าใช้เงินปีละประมาณนะแบบแบบประหยัดประหยัด ปีละประมาณสักสามแสนนะครับพ่อพ่อแม่ลูกครอบครัวด้วยก็ประมาณสักสามแสนไม่อยู่นะต้องห้าแสนนะครับสิบสองห้าหกสิบถ้าอายุเจ็ดสิบต้องมีเงินอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าเจ็ดล้าน
โอ้
ต้องมีเงินเก็บเจ็ดล้านโดยไม่ต้องทำงานก่อนเกษียณพอหกสิบก้อยถึงจะเกษียณได้ ถ้าอายุยืนถึงเจ็ดสิบสอง
ค่ะ
สิบปีเป็นเจ็ดสิบนะครับ
<laughs>
ต้องใช้เงินประมาณเจ็ดล้านครับ ใช่ไหม
ฟังแล้วเหนื่อยเลย upline
ใช่ครับ ทุกคนไม่มีคำตอบว่าจะเกษียณได้เมื่อไหร่ แต่วันนี้ถ้าเราตั้งใจกับ Amway นะครับ เราให้เวลาสามปีเกษียณได้ทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเราชัดกับแนวคิดชีวิต เราจะจบใช่ครับนะนะไม่ต้องเอาเบี้ยยังชีพใช่ไหมจอยบอก <laughs> ได้เบี้ยยังชีพต้องกินไข่ต้มอย่างเดียวนะครับ เดือนละหกร้อยบาท เฉลี่ยวันละยี่สิบบาทสามมื้อกินไข่ต้มอย่างเดียวครับนะข้อที่หนึ่งแนวคิดชัด ข้อที่สองครับ แนวคิดธุรกิจชัด วันนี้เราเมื่อเรารู้แล้วว่า Amway มันคือคำตอบ เราจะต้องทำความเข้าใจกับแนวคิดธุรกิจให้ชัด แนวคิดธุรกิจถ้าคุณจะเกษียณได้ คุณต้องเป็นนักสปอนเซอร์ ผมเรียกในปัจจุบันนี้ว่าคุณต้องสร้างเถ้าแก่ได้ คุณถึงจะเกษียณได้ คุณไม่สามารถขายของแล้วจะทำให้คุณเกษียณได้ เพราะนั้นเนื้องานสำคัญของการเจริญเติบโตที่จะนำเราไปสู่นะครับแนวคิดชีวิตของเราชัด คุณจะต้องเป็นนักสปอนเซอร์ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงต้องมาคุยกันว่า คุณจะเป็นได้คุณต้องเป็นนักสปอนเซอร์มืออาชีพ สปอนเซอร์คือกระบวนการ นะครับเปิดโอกาสทางธุรกิจ ช่วยเหลือเขา ให้เขามีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่ใช่แค่เป็นลูกค้าครับ ทำให้เขามีอิสรภาพทางด้านการเงิน เวลาความมั่นคงแล้ว ชีวิตอย่างไร้กังวล นี่คือหน้าที่เรานะครับ ถ้าคุณคิดว่าจะเกษียณคุณต้องเข้าใจ Amway ก่อนว่าการที่คุณจะมีธุรกิจที่มั่นคงมีรายรับ นะครับได้โดยไม่ต้องทำงานอย่างแข็งแรงคุณต้องสปอนเซอร์อย่างมืออาชีพและเข้าใจคำว่าสปอนเซอร์ หัวใจมันคือตรงนี้ แล้วคุณต้องเข้าใจว่าคุณจะสร้าง นะครับ คนให้ประสบความสำเร็จ เราต้องมีกระบวนการครับ สี่กระบวนการสร้างเถ้าแก่ใน Amway ทำให้เขารู้ ทำให้เขาเข้าใจ ว่าสินค้า Amway มันดีกับชีวิตเขาอย่างไร แผนการตลาด Amway ดีกับชีวิตเขาอย่างไร นะครับ มันมั่นคงอย่างไรมันยุติธรรมอย่างไร และคุณค่าของความสำเร็จที่เขาได้เนี่ยมันดีอย่างไร สองครับ คุณทำให้คนรู้อย่างเดียวไม่พอครับ คุณจะต้องทำให้เกิดความเชื่อด้วยการพาให้เขาเห็น จากความคิดว่า Amway เล็กให้เขาเห็นว่า Amway มันยิ่งใหญ่อย่างไร พาพบชีวิตคนประสบความสำเร็จ เขาก็จะมีความรู้มีความเข้าใจแล้วก็เกิดความเชื่อ หลังจากนั้น เราก็นำเขาสู่กระบวนการพัฒนา ฝึกและพัฒนาให้เขาเป็น เรามีหลักสูตร ไอ ซี เอ Role Model ที่จะทำกับกระบวนการพัฒนาให้เขาเป็น แล้วก็พาเขาทำให้เขาดู ด้วย ไอ ซี เอ Role Model ภาคสนาม ที่เราเคยทำมา เมื่อเขา ฝึกพัฒนาให้เขาเป็น นะครับ เราก็ดูแลให้เขาประสบความสำเร็จ คอยให้กำลังใจ คอยให้คำชี้แนะ ให้ความคิดมุมมองตลอดเส้นทาง จนกระทั่งประสบความสำเร็จ นอกเหนือจากเราแล้ว เรายังมีทีมใหญ่ นะครับของ ซี ซี เอส จัดงาน Five Star ให้ จัดงาน Spirit Camp ให้ นะครับเรามี เอ็ม เอ็ม เอช คิว จัด แอล อาร์ ซี ให้เพื่อรองรับและพัฒนา เมื่อเราทำกระบวนการครบ ทำให้เขารู้พาให้เขาเห็นฝึกให้เขาเป็นแล้วดูแลเขาให้ประสบความสำเร็จ สิ่งที่มันเป็นความท้าทายของผู้นำในระหว่างที่เรากำลัง นะครับพัฒนาอยู่ในกระบวนการ นะครับสร้างเถ้าแก่ มันจะมีความท้าทาย ตลอดเส้นทางระหว่างการลงมือทำซึ่งเราต้องทำความเข้าใจ ว่าในระหว่างเดินทางจนกระทั่งถึงความสำเร็จเนี่ย เราจะไปเจอ ความท้าทายทั้งหมดเนี่ยสี่อย่าง เราจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะแก้ นะครับ สิ่งเหล่านี้ ความท้าทายข้อที่หนึ่งเลย นะครับสมัครแล้วไม่ทำ เราต้องรู้ว่าคนสมัครให้เรามีแต่เขาไม่ทำ ทำไมเขาไม่ทำล่ะก็สมัครแล้ว บางคนสมัครเก้าร้อยบาทด้วย ลองลองเช็คดูครับว่าเมื่อครับเขาสมัครแล้วเขารู้ไหมว่าสินค้า Amway ดีกับชีวิตเขาอย่างไร เขารู้ไหมว่าแผนการตลาดดีกับชีวิตเขาอย่างไร เขาขาดความรู้ ขาดความเข้าใจ เขาก็เลยสมัครอย่างเดียวแล้วไม่ทำครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขา มี สาเหตุแบบนี้เราจะแก้ยังไงครับ เราต้องรู้นะครับ ว่าสเต็ปนี้ เขาไม่ทำเพราะอะไรเพราะเขาขาดความรู้ เราก็ต้องเป็นไงครับเติมความรู้ว่าสินค้าเนี่ยมันดีกับชีวิตเขายังไง เล่าแผนการตลาดให้เขาเข้าใจว่ามันดีกับชีวิตเขายังไง แก้ไขครับ เราต้องแก้ให้เป็นนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเรากำลังจะประสบความสำเร็จผู้นำต้อง ทำความเข้าใจในสินค้าและแผนการตลาด ก็คือผู้นำต้องทำเป็น จึงจะแก้ปัญหา ในระหว่างการสร้าง เป็น step ที่หนึ่งครับท้าทายสมัครแล้วไม่ทำ step ที่สองครับ เขาอาจจะมีความรู้มีความเข้าใจ แต่เขาลองไปทำแล้ว เขาลองทำแล้วไม่นานก็เลิกหรือไม่ทน สาเหตุที่เขาเริ่มลงมือทำ และเขารู้สึกพอเริ่มทำแป๊บเดียวก็เลิกแล้ว สาเหตุมาจากความไม่เข้าใจธรรมชาติของการเริ่มต้น ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เขาไม่เก่ง นะครับไม่ใช่แอมเวย์ยาก แต่เพราะมันเป็นงานที่เขาเพิ่งเริ่มต้น ถ้าเขาไม่เข้าใจเขาก็จะเลิก หรือเขาไม่เข้าใจว่าเวลาออกไปคุยแล้วคนไม่เห็นด้วย เขาก็มองว่าเขาเป็นแกะดำ จริงๆเนี่ยเขาเป็นคนแกะขาว เพียงแต่คนเหล่านั้นยังไม่เห็นเท่านั้นเองครับ เราก็ต้องเป็นไงครับ เรียนรู้เพื่อที่จะปรับทัศนคติ ในหลักสูตรของ ไอ ซี เอ Role Model จะมี อี พี สาม แนวคิดของการเริ่มต้นปรับทัศนคติ ผู้นำต้องทำเป็นครับ คุณก็จะพา downline เราก้าวไปสู่กระบวนการความท้าทายทีละ step step ที่สามครับ ความท้าทาย นะครับ ทำนานแต่ไม่สำเร็จ นะครับ แล้วก็เลิก พยายามทนนะ ทนทนทนแต่ไม่นานก็เลิกครับ คนที่มี ปัญหาแบบนี้สาเหตุมาจาก เขาขาดที่ปรึกษา พยายามทำธุรกิจด้วยตัวเอง ไม่มีโค้ช ผมมักจะบอกเสมอว่า คนที่ทำ Amway ไม่มีครูไม่มีโค้ชเนี่ยมันเป็น Amway วัดหมด เมื่อมันเป็น Amway วัดหมดแล้ว ปัญหาของเขาก็คือ นะครับ เขาจะเกิดความสับสนกับตัวเอง ถ้าเป็นขับรถก็หยิบแผนที่ผิด ถ้าเป็น จี พี เอส ก็เปิด จี พี เอส ผิด ทำมานานแล้วแต่ยังไม่ถึงสักทีหนึ่งก็รู้สึกว่ามันจะใช่ไม่ใช่ว่า ตรงนี้เกิดจากนะครับ ขาดที่ปรึกษา แก้ไขง่ายๆ ใครที่ทำนาน แล้วก็พยายามจะทน นะครับ แล้วก็เริ่มสับสนคุณต้องเน้นหาที่ปรึกษาให้เร็วที่สุด นะครับที่ปรึกษาก็จะเน้น นะครับ ผู้นำ ต้องทำเป็น ว่าตอนนี้เราอยู่ในภาวะตรงไหน นะครับพวกนี้เป็นคนเก่งแล้วนะ ลงมือทำงานได้ด้วยตัวเองมีทักษะ นะครับแต่ขาดที่ปรึกษา ความท้าทายอันที่สี่ครับ ทำนานทำทน แต่ยังไม่สำเร็จ เก่งด้วย เป็นด้วย มีทักษะด้วย มีทุกอย่างพร้อมนะครับ ถ้าเป็น Amway เขาถือว่าครบเครื่องนะครับทำ สาม เอส เป็น รู้ สาม พี แล้วก็รู้ภาวะผู้นำ แต่ยังไม่สำเร็จ เพราะขาดเป้าหมายที่ชัดเจน Amway กำหนดไว้ว่า สามสิบ วัน คุณต้องมียอดแสนห้าถือว่าคุณบรรลุเป้าหมาย คุณจะมี หนึ่งแสนสี่หมื่น ก็ถือว่าไม่บรรลุเป้าหมาย คุณจะเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น ก็ไม่บรรลุเป้าหมาย เป้าหมายมันคือแสนห้าถือว่าคุณสอบผ่าน เราจัดงานประกาศเกียรติคุณให้ ประกาศเกียรติคุณให้ คุณจะบอกว่าคุณทำไม่หลับไม่นอน คุณขยันตื่นตีห้า เลิกห้าทุ่มเที่ยงคืนตีสามตีสี่ ไม่ได้วัดกันตรงนั้น แต่วัดกันที่คุณมียอดแสนห้านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คนเหล่านี้อาจจะเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาปี สอง ปี สาม ปี มียอดหลายล้าน แต่พบว่าเขายังไม่เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เขาขาดเป้าหมายครับ เขาต้องเร่งตรวจสอบวิเคราะห์เป้าหมายกับอัพไลน์ ผู้นำต้องทำเป็น เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เรากำลังสร้างธุรกิจ เรารู้สี่ขั้นตอน เราทำเป็นสี่ขั้นตอน แต่ถ้าเราแก้ปัญหาไม่เป็นท้ายที่สุด เราก็จะเป็นคนที่สมัครแล้วไม่ทำ ดูแลไม่ได้ คนที่ทำแล้วไม่ทน คนที่ทนนานแล้วไม่สำเร็จ และคนที่นานแล้วยังไม่บรรลุเป้าหมาย ถ้าเราแก้ไม่ได้ท้ายสุดนะครับ มันจะค่อยๆหายไป แนวคิดธุรกิจ วิธีการทิศทางต้องชัด ต่อไปครับ เป็นคนจริงครับ เป็นคนจริงเนี่ยนะครับ ก็คือคนที่กล้าเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงตัวเองว่าเราติดความท้าทายข้อหนึ่งข้อสองข้อสามหรือข้อสี่แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง การเปลี่ยนแปลงคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ครับ ความคิดใหม่ นะครับเมื่อไรก็ตามที่เรามีความคิดใหม่อย่างถูกต้อง เราจะทำได้ Amway จะเป็นโอกาส และการกระทำเราก็จะเป็นการกระทำใหม่ นำเราไปสู่ความสำเร็จใหม่ๆครับ ผู้นำ ที่จริงต้องเป็นคนยังไงครับ เป็นคนที่มีความรู้มีความเข้าใจว่า Amway ให้โอกาสเราเท่าเทียมกัน แต่คนสำเร็จ ก็คือคนที่พร้อมจะพัฒนายอมพัฒนาตัวเอง ขึ้นมาเป็นผู้นำทางธุรกิจได้ นะครับ คนจริงต้องเป็นผู้นำห้าดาวครับ เราจะต้อง มีจิตวิญญาณของผู้ประกอบการ ทุกครั้งที่เราซื้อสินค้า จงภาคภูมิใจว่าเรากำลังลงทุนทางธุรกิจ นะครับ จิตวิญญาณ ยิ่งมีสินค้าเยอะโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จธุรกิจยิ่งใหญ่ก็จะเติบโตตามนั้น สอง สามารถทำงานพื้นฐานได้ด้วยตัวเอง นะครับเราได้คุยกันไปแล้วผู้นำห้าดาว สามเป็นคนมีมนุษย์ เป็นคนมีพันธสัญญา กับ downline กับ upline กับทีม เพราะคุณจะเป็นคนประสบความสำเร็จ ได้ พันธสัญญาคือหัวใจ เพราะใน Amway ไม่ได้มีนะครับอำนาจใดๆทั้งสิ้นที่จะสั่งการ ไม่ได้มีเงินเดือนให้ใครทั้งสิ้นที่จะสั่งการ คุณจะต้องใช้พันธสัญญาความไว้วางใจ ความไว้เนื้อเชื่อใจ คุณจะต้องใช้มนุษยสัมพันธ์ที่ดี นะครับเป็นคนที่มี อี คิว นะครับทุกคนก็พร้อมที่จะทำงานกับเราด้วย ศรัทธาและความไว้วางใจ แล้วเราก็จะทำงานด้วยพลังทีมเติบโต ทุกคนให้ความสมัครใจในการจะทำทีมทุกคนอยากเติบโตไปกับพวกเราดาวที่ห้า เพราะฉะนั้น เราลองลองเช็คว่า เราเป็นคนที่มีแนวคิดชีวิตชัดไหม แนวคิดธุรกิจชัดไหมแก้ปัญหาเป็นไหม แล้วท้ายที่สุดเราเป็นผู้นำตัวจริงหรือไม่ นะครับนี่คือหัวข้อที่เราได้คุยกันวันนี้ เชื่อว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ